สาวงามหอมหวน
ไฟเผาผาแดง
ไฟเผาผาแดง สาวงามหอมหวน
จู่โจมชักธง
ร้อยเก้าทะลวง
ข้ารักที่จะฟังจิวยี่เล่น
ไปในเส้นทางที่เราตั้งใจปล่อยผู้อื่นพูดไปเถอะ
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า